5 โมงแดดอ่อนๆมาออกกำลังกาย มาออกกำลังกายน้องภีมาทางนี้ที่อย่าสวนทาง ต้องไปทางนี้ ออกกำลังกายกับน้องภี ไปโน่นลูก 5 โมง พอดีแดดกำลังอ่อน
เอฟซีของอย่างนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เดินออกกำลังกายกัน กำลังฝึกสเก็ตบอร์ด ฮะ ที่ไรอ่ะ
มันมีร่องมันลงไม่ได้
ก็ลงก่อนจี ให้พ้นไปก่อนก็ขี่
โคตรลึกเลย น้ำเล็กด้วย
เดี๋ยวไปตามถนน กำลังฝึกเล่น
โอเค ถ้าเอาวงแหวนเดี๋ยวหนูเอานี้ไปด้วยดีกว่า
ไป ไปละ เป็นหลุมระบายน้ำมั้ง ไม่ต้องเอามาปกหรอกลูก ลงก่อนสิ หลุม ไปอีก ไปอีก เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาแล้ว <laughs> เสียงดังน่ากลัวมาก เจอหลุมนะข้างหน้า ลงก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ต้องฝึกหลายๆรอบ ต่อวันถึงจะ ชำนาญ <laughs> มีเครื่องออกกำลังกายด้วย หืม อะไรนะ
ไปตอนนั้นไปได้ไปตรงนี้ไปไม่ได้
โอ้อันนี้ก็ลึกเหมือนกันนี่หว่าก็ต้องลง มีร่องน้ำ ไปเรื่อยๆ พักเหรอ หืม <laughs> กินน้ำมาสิท่า
กินไม่มีน้ำ
หืม
ไม่มีน้ำ มันเหนื่อยมันจะเต้น
พักก่อนพักก่อน
มันต้องมัน
กำลังแข็งแรง
เวลามันเลี้ยวมัน ทรงตัวไม่อยู่ตอนนั้น มันล้มเลย
หืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะปู่
หืม
มันเลี้ยวมันเกือบจะตีโค้งได้แต่มันพุ่งมาเลย
<laughs> พี่ ว่ายน้ำเหรอ เดี๋ยวปู่ไปดู น้องภีไปว่ายน้ำ ไม่มีคนนี่หว่าวันนี้
ไม่มี นี่มัน
สระว่ายน้ำประจำหมู่บ้าน
มันเล่นได้ไหมล่ะปู่
ไม่พร้อม
แช่ก่อนแช่
น้ำใสปิ้งเลย
แต่น้ำมันเค็ม
เค็มเหรอ
น้ำเกลือ
ไหว น้ำเกลือเหรอ
แต่มันสะอาดนะ
ฆ่าเชื้อ
ไม่ใช่ฆ่าเชื้อน้ำคลอรีนมันกัดตัว
นี่ต้องไปล้างเสร็จแล้วต้องไปล้างปลา
หยิบ สีฟ้าหยิบฟ้า หยิบสีฟ้าสีฟ้า มา ขโมยเด็กเล่นละ
เดี๋ยวปู่ไปต่อโอเค แดดร่มลมตกแล้ว ตะวันรับจะลับฟ้าแล้ว จะ6 โมงแล้ว น้องภีไปว่ายน้ำยังไม่ขึ้นเลย เงียบสงัด ต่างคนต่างเก็บตัวในยุคโควิดครับผม ไม่กล้าออกมาข้างนอก ต่างคนต่างเก็บเนื้อเก็บตัว ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ bye bye สวัสดีทุกคน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย